โอเค แล้วตอนนี้ครับผมก็ปรับเสร็จเรียบร้อยครับ คันนี้ นะครับใน Nissan Xtrail นะครับ ซึ่งนี่ครับใช้จอ Android ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ
朋友越来越多，
แล้วก็
但是寂寞
ลำโพงครับเป็นของ Flux ครับรุ่น MC ครับ
并不因此而少一点。
ตัวนี้เนี่ย
屋子里如果没有朋友来，
นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพเสียงดีจริงๆครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
แล้วราคาก็สูงตามไปด้วยครับ
窗外车水马龙，
แต่เป็นลำโพงที่ Made in Germany เลยนะครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
แล้วนี่ครับเราก็ปรับเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะปิดคอมพิวเตอร์นะครับ
当然，寂寞并不代表空虚。
อ่าฮะ yes นะครับ
在某些时候，正在追求什么？
นี่ครับ แล้วก็
而答案，
ตัว control ครับก็อยู่ในนี้ครับ
往往是在朋友来了之后，
อยากให้ทุกท่านดูครับตัวนี้
在开怀畅叙之间，呼应的
เป็นตัว control ที่เราเลือก
更清晰。
memory ได้ครับ ว่าเราจะเลือก memory
而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。
3นะครับ enter เข้าไป เสียงก็จะเปลี่ยนไปเลยฮะ เห็นไหมฮะ
大家都忙吧，
4
连彼此真诚的相互关怀一下，
นะครับ นี่ฮะเราเลือก memory ได้เลย
也要抽个空。
นี่ครับ
也许，这就是我们
แต่ที่ผมตั้งไว้คือ memory 4 ครับ
共同的悲哀吧。
โอเค แล้วเรามาฟังกันครับ
朋友，真的希望。
เรามาฟังกันใหม่ครับ เพลงนี้ครับ จริงๆก็ control พวงมาลัยได้ครับ เพิ่มลดเสียงนะฮะ อย่างนี้ได้เลยครับ นะเราฟังดูครับ จริงๆที่ผมเอาเพลงนี้ test นะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย มันเป็นเพลงที่แยกชิ้นดนตรีได้ครบครับ แล้วถ้าฟังออกมาเนี่ย ถ้าบรรยากาศรู้สึกว่าได้กว้างครับ ได้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในห้องจัดเลี้ยงจริงๆนะครับ ก็ถือว่า Spectral Balance หรือว่า Ambient คันนี้ถือว่าดีมากๆครับ เสียงเปียโนเห็นไหมฮะ ลงต่ำมากเลยครับ
朋友
นักร้องครับ
越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ โทนเสียงครับคือจะเป็นแนว
窗外车水马龙，
warm นะครับนุ่มๆนะครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
dynamic นักร้องนี่ เต็มอิ่มเลยครับ
当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，
แซกโซโฟนนะครับ
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
อยู่แถวตรงช่างที่เดินอยู่ตรงนั้นเลยครับ
想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，
โอเค แล้วลองเป็นเพลงที่เป็นเบสนะครับ
往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间。
เนี่ยเรา control จากพวงมาลัยได้เลยครับ นะครับ ก็ตามความคาดหมายครับ คือใช้ sub ตัวนี้ครับ เบสจะออกแนวนุ่มลึกครับ จุดเด่นของคันนี้ครับ คือเสียงกลางครับ นะลองฟังดูความเข้มข้นสูงครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดนตรีอย่างตัวเคาะนะครับ เสียงนักร้องนะครับ เสียงกีตาร์เนี่ยนะครับ หรือว่ามือที่ฟาดกลองด้านต้นๆครับ ฝ่ามือที่ฟาดไปบนหนังกลองเนี่ยครับ จะได้ยินเสียงตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับ dynamic ตรงนั้นนี่เข้มข้นมากครับ โอเค แล้วเรามาดูลูกเล่นอันอื่นกันดีกว่าครับ อันนี้ครับก็คือระบบ Android ครับ ซึ่ง นี่ครับความประโยชน์ของมันครับ เรามาดูครับ ก็มีลูกเล่นครบครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ YouTube ครับ MX Player เรามาดู MX Player อันนี้ นะครับ เรื่องหนังก่อน นี่ครับ เรื่องนี้
Have a child.
เร่งนะเร่งความสว่างได้เลยครับ
It could very well be our next guest.
มา forward เลยครับ MX Player
So here she is.
นี่ครับ ดูแนวคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับ ความสมจริงครับ ผมบอกได้เลยว่า system นี้ครับ ตอบโจทย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือ Power Amp Genesis ครับ เขาเด่นทางด้านนี้อยู่แล้ว นี่ครับ โอเค ฟังอีกนิดหนึ่งครับ นี่ครับ นอกจากนั้นครับลูกเล่นนะฮะต่อไป MX Player นะครับ มาดู YouTube ครับ YouTube นี่วันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ครับว่าดูกันหมดครับ เพราะว่า คอนเทนต์ต่างๆครับ เราดูในนี้ได้เลยครับ นะครับ อย่างรายการนี้ครับ เดี๋ยวสั่งงานด้วยเสียงดีกว่าครับ Thailand Got Talent ช่วงนี้กำลังมาแรงครับรายการนี้นะผมตามอยู่ด้วย นี่ครับ
ถามได้ตอบได้
ได้ครับ
ทุกหลังรู้จัก
รู้จัก
มั่นใจ
มั่นใจ
ติดโฆษณานิดหนึ่ง
ถามภาษาอังกฤษตอบได้ไหม
ได้
นี่ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ต้องยอมให้เขาได้โฆษณาหน่อยนะครับ นี่ครับ YouTube ครับ
คือความหลากหลายอีกสิ่งหนึ่งที่สมควรจะมีอยู่ใน Thailand's Got Talent ค่ะ
โอเค จาก YouTube แล้วนะครับ มาดูต่อครับ ลูกเล่นครับ ไม่ว่าจะ YouTube นะครับ มีทั้ง JOOX นะครับ ฟังเพลงออนไลน์ซึ่งเราก็รีวิวเยอะแล้วครับ อันนี้ครับหลักๆ เพราะว่าผมชอบ2อันนี้คือ Google Map กับ YouTube ครับ รถทุกคันผมใช้ตลอดครับ เพราะว่าขณะขับรถเนี่ย รถติดก็ไม่เบื่อครับ การนำทางก็ ทำให้เราไปถึงจุดหมายได้คล่องขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงรถติดได้ work มากๆครับ Google Map นี่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่นเราจะไปนี่ครับ เมกะบางนา เห็นไหมฮะ มาเลยครับ แล้วสังเกตครับว่าผมส่ง hotspot จากมือถือนี่เข้าไปครับ สัญญาณตรงนี้ครับ รับ hotspot จากมือถือผมที่อัดวิดีโออยู่นี่แหละครับ นำทางไปง่ายมากครับ แล้วสังเกตครับจอใหญ่อลังการครับ สั่งงานง่ายครับ นี่ครับ
ทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลข 3344 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เห็นไหมครับ นี่คือ Google Map ครับ
3344
ลองจินตนาการตามครับว่าขับรถอยู่เนี่ยครับ เรามี Google Map อลังอลังแบบนี้ สั่งงานง่ายไหลลื่นแบบนี้ครับ ไม่ต้องมานั่งถือมือถือครับ ไม่ปลอดภัยครับ แล้ว Google Map ก็ทำงานครับ ขณะที่เราไปดูอันอื่นครับ ยกตัวอย่างเช่น YouTube เห็นไหม เราดูต่อเลยครับ Google Map ก็ยังสั่งงานอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับก็คือลูกเล่นหลักๆของระบบคันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบจอ Android ตรงรุ่นแบบนี้ครับ เราต้องบอกว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านนี้ครับ เราคือผู้นำครับ เพราะว่าผมเนี่ยนำจอ Android เข้ามาเนี่ย ผมเรียกได้ว่าเจ้าแรกของประเทศไทยเลยครับ แล้วก็ เรื่องของระบบเสียงครับ High End ครับ คุณภาพเสียงที่เราติดตั้งกันแบบว่ามืออาชีพเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานติดตั้งครับ แล้วก็เรื่องของการจูนเสียงแบบนี้นะครับ ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ แล้วก็เราใช้เครื่องมือครบครันครับ ก็มาได้ครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับ ใครที่สนใจสอบถามกันได้นะครับ โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนชวนพี่ชวนน้องที่มีอุดมการณ์มี